หลังจากเรียนจบปริญญาโทจากอังกฤษ พัฒพงษ์ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบแปด ปี ผู้มีใบหน้าคมเข้มผิวขาว ได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศไทย เขาตัดสินใจเข้ามาช่วยกิจการของครอบครัว โดยไม่ขอสิทธิพิเศษ เริ่มต้นจากตำแหน่งพนักงานธรรมดา เรียนรู้ทุกอย่างอย่างตั้งใจด้วยความมุ่งมั่น เวลาผ่านไปไม่กี่ปี เขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรง หลังจากเรียนจบปริญญาโทจากอังกฤษ พัฒพงศ์กลับมาช่วยกิจการที่บ้านโดยเริ่มจากศูนย์ ทั้งเหนื่อยและท้อแต่ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ วันหนึ่งแม่ของเขาบอกกับลูกว่า ลูกแน่ใจนะว่าจะเริ่มจากตำแหน่งล่างสุด ไม่ต้องหรอกลูก แม่บอกผู้จัดการให้ก็ได้ พัฒพงศ์ตอบกับแม่ว่า ไม่เป็นไรครับ ผมอยากรู้ทุกขั้นตอนด้วยตนเอง ถ้าจะเป็นผู้บริหารผมต้องเข้าใจการทำงานจริงๆ บริษัทต้องการขยายตลาดไปยุโรป พัฒพงศ์จึงได้รับมอบหมายให้ไปดูงานที่อิตาลี พร้อมกับหยาดทิพย์ หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีที่มีความฉลาด รอบคอบ และเป็นหัวหน้าฝ่ายวางแผนธุรกิจ หยาดทิพย์เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์สดใส เต็มไปด้วยพลังบวก ทั้งสองไม่เคยสนิทกันมาก่อน แต่ต้องกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมในการเดินทางครั้งนี้ พัฒพงศ์กับหยาดทิพย์พบกันที่สนามบิน ต่างฝ่ายต่างเกรง เพราะไม่เคยสนิทกันมาก่อน สวัสดีค่ะ คุณพัฒพงศ์นะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ ทริปนี้ขอร่วมมือด้วยเต็มที่เลยค่ะ หยาดทิพย์กล่าวทักทายและแนะนำตัวเอง พัฒพงศ์ยิ้มอ่อนแล้วตอบว่า ยินดีครับ ผมเองก็ยังไม่เคยไปอิตาลีเหมือนกัน ฝากตัวด้วยนะครับ การประชุมกับ partner ที่อิตาลีไม่เป็นไปตามแผน บริษัทที่มาตกลงด้วย ขู่ว่าจะยกเลิกสัญญา กระทันหัน เพราะเกิดปัญหาเอกสารสำคัญสูญหาย พัฒพงศ์รู้สึกเครียด แต่หยาดทิพย์ยังคงใจเย็น เธออาสาเดินทางไปเจรจาและตามหาข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ ด้วยความร่วมมือและความมุ่งมั่นของทั้งสองฝ่าย ในที่สุดพวกเขาก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ จนบริษัทคู่ค้าเปลี่ยนใจ และสัญญายังคงดำเนินต่อไป เอกสารสำคัญสูญหาย ระหว่างประชุมกับ partner ที่อิตาลี บรรยากาศตึงเครียด จะทำยังไงดีหยาด ถ้าไม่ได้เอกสารนี้ สัญญาอาจล่มได้เลยนะ พัฒพงษ์น้ำเสียงเครียด หยาดทิพย์นิ่งคิดแล้วกล่าวว่า ใจเย็นๆก่อนค่ะพี่พัฒน์ เดี๋ยวหยาดลองคุยกับฝ่ายเอกสารที่นี่ให้ เดี๋ยวเราต้องหาทางออกด้วยกันค่ะ หลังจากแก้ไขสถานการณ์สำเร็จ พัฒพงศ์กล่าว ขอบคุณมากนะหยาด ถ้าไม่มีหยาดคงไม่รอดแน่ เราทีมเดียวกันค่ะ ต้องรอดไปด้วยกันแน่นอน หยาดทิพย์กล่าวยิ้มยิ้ม หลังจากผ่านพ้น หยาดทิพย์ชวนพัฒพงษ์เดินเล่นริมแม่น้ำไทเบอร์ในกรุงโรม ท่ามกลางแสงไฟและเสียงดนตรีริมถนน ทั้งสองเปิดใจคุยกันอย่างลึกซึ้ง เล่าเรื่องราวในอดีต ความฝันและความกังวลในอนาคต พัฒพงษ์เริ่มมองเห็นเสน่ห์ของหยาดทิพย์มากขึ้น ในขณะที่หยาดทิพย์ก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจ และอ่อนโยนของชายหนุ่ม ค่ำคืนหลังจากผ่าวิกฤต หยาดทิพย์และพัฒพงษ์เดินเล่นชมแสงไฟริมแม่น้ำไทเบอร์ ตอนเด็กๆหยาดฝันอยากมาดูดาวที่ยุโรปสักครั้ง มันสวยกว่าที่คิดนะคะ หยาดทิพย์เอ่ยขึ้น ใช่ครับ สวยเหมือนที่เคยจินตนาการไว้ หรืออาจจะสวยกว่าก็ได้ นั่นอาจเป็นเพราะผมได้มาอยู่กับคุณ พัฒพงษ์พูดพร้อมส่งยิ้มให้หญิงสาว พี่พัฒพูดแบบนี้เดี๋ยวหยาดเขินแย่เลยค่ะ หยาดทิพย์ยิ้มอาย ผมพูดจริงนะครับ วันนี้ผมมีความสุขมาก พัฒพงษ์ตอบหนักแน่น เมื่อกลับถึงเมืองไทยทั้งสองยังคงติดต่อและช่วยเหลือกันในงานอย่างใกล้ชิด ความรู้สึกพิเศษค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างไม่รู้ตัว วันหนึ่งพัฒพงษ์ตัดสินใจเชิญหยาดทิพย์มาทานข้าว เขาเผยความในใจว่าช่วงเวลาที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขในต่างแดน ทำให้เขารู้ว่าตัวเองรักเธอ หยาดพี่มีเรื่องอยากบอก คือช่วงเวลาที่เราไปอิตาลีด้วยกัน พี่รู้สึกว่าหยาดเป็นคนสำคัญสำหรับพี่มากๆ พัฒพงศ์กล่าวขึ้น หยาดทิพย์สบตา หยาดก็รู้สึกเหมือนกันค่ะพี่พัฒ ทั้งคู่สารภาพรักท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติก หยาดทิพย์รับความรู้สึกของพัฒพงษ์ไว้ในหัวใจ เธอยิ้มและตอบตกลงที่จะลองคบหากัน จากนั้นทั้งสองก็จับมือเดินไปบนเส้นทางสายใหม่ร่วมกัน ไม่ใช่แค่ในฐานะเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนร่วมเดินทางอีกต่อไป แต่เป็นคู่ชีวิตที่พร้อมจะเผชิญอุปสรรคและสร้างอนาคตร่วมกัน จากนี้ไปขอให้หยาดจับมือพี่ไว้แน่นๆนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ หยาดจะจับมือพี่ไว้ไม่ปล่อยเลย ทั้งสองสร้างชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข จบลงแล้วนะคะ เส้นทางหัวใจใต้แสงดาว แห่งอิตาลี สนุกไหมคะ ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ